มาถึงเรื่องที่เกิดขึ้นที่พัทยานะครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างพนักงานร้านสนุกเกอร์ครับ เปิดศึกตบตีกันกลางร้านระหว่างพนักงานกับลูกค้าครับนะแล้วก็มีเรื่องเข้าใจผิดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยผู้ชมดูสิครับอ้าวพนักงานก็พยายามที่จะเนี่ยเหมือนกับเปิดศึกเลยกับลูกค้าในร้าน
ค่ะ
แล้วลูกค้าเนี่ยคนอื่นๆเนี่ยเป็นชาวต่างชาติด้วยนะ
อาค่ะ
นะมีชาวต่างชาติอยู่หลายคนเลยเนี่ยนะแต่เหมือนตบตีกันนะครับนะคนอื่นๆก็พยายามเข้าไปห้ามปรามเขาแล้วเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าลูกค้าเนี่ยคว้าลูกสนุกปาใส่ครับ คือฝั่งลูกค้าสาวเนี่ยไม่พอใจด้วย
เออ
นะก็ปาลูกสนุกใส่กับพนักงานร้านเลยจังหวะนี้แล้วไปโดนลูกค้าคนอื่นที่เป็นผู้ชายชาวต่างชาติเนี่ยจังหวะนี้เนี่ยสโลว์ภาพอย่างชัดๆอีกครั้งหนึ่งปาลูกสนุก
เนี่ยๆๆกระเด็นมาแล้ว
ใส่เลย ดีนะไม่โดนชายชาวต่างชาติเต็มๆอ่ะถ้าโดน
ถ้าโดนหัวหัวแตกนะ
หัวแตกได้เลยนะครับนะ ทางลูกค้าที่บาดเจ็บเนี่ยก็คือนางสาวณัฐนิชาอายุ สามสิบเก้า ปี ที่เป็นคู่กรณีกับพนักงานร้านเนี่ยเธอบอกว่าเธอถูกพนักงาน สิบ คนรุมทำร้ายจนหัวแตกเลยอ่ะเธอบาดเจ็บด้วยนะครับไปแจ้งความที่สภ.เมืองพัทยาแล้วเธอบอกว่าวันนั้นเนี่ยเธอเข้าไปใช้บริการในร้านที่เกิดเหตุแล้วเธอซื้อชุดพนักงานมาใส่ คนก็เลยงงเออเออเป็นลูกค้าใช่ไหมใช่แล้วทำไมคือเห็นชุดพนักงานสวยดีก็เลยไปซื้อชุดพนักงานมาใส่ครับทำให้ชาวต่างชาติที่อยู่ในร้านเนี่ยเนี่ยชายชาวต่างชาติคนอื่นๆเข้าใจผิดคิดว่าเธอเป็นพนักงาน
อืม
นะลูกค้าที่เป็นผู้ชายที่ชาวต่างชาติก็เข้ามาชวนพูดคุยจะสั่งเครื่องดื่มให้เธอก็เลยเรียกพนักงานตัวจริงเนี่ยมาดูแลชายชาวต่างชาติคนนี้สักพักครับพนักงานที่เป็นคู่กรณีเธอเนี่ยเข้ามาต่อว่า มากล่าวหาว่าเธอเนี่ยเดินคุยกับลูกค้าไปทั่วเลยนะก็เลยมีปากเสียงและตบตีกันในที่สุดนะครับทีนี้ข้อมูลจากพนักงานคู่กรณีนางสาววิไลอายุ สามสิบ ปีเธอก็ไปแจ้งความเหมือนกันให้การยืนยันว่าไม่มีพนักงานคนไหนกล่าวหาว่านางสาวณัฐนิชาเนี่ย เป็นหญิงขายบริการ
อืม
มีประเด็นนี้มากะ
ค่ะ
มันก็ไปกล่าวหาว่าเนี่ยเขามาเหมือนกับสร้างความวุ่นวายปั่นป่วนในร้านอะไรเงี้ยไปซื้อชุดพนักงานมาใส่
อืม แล้วก็เดินไปทั่ว
เออเดินไปคุยกับลูกค้าคนอื่นไปทั่วเนี่ยนะครับเหตุผลที่ต้องเตือนให้นางสาวณัฐนิชา นั่งอยู่ที่โต๊ะเฉยๆเนี่ยนะต้องนั่งอยู่ที่โต๊ะเฉยๆเพราะว่าลูกค้าคนอื่นมาร้องเรียนนะว่าณัฐนิชาเนี่ยเดินวุ่นวายไปทั่วร้านเลยปรากฏว่าทำให้นางสาวณัฐนิชาคนนี้ที่เป็นลูกค้าเธอไม่พอใจโวยวายแล้วไปทำร้ายเธอก่อนนี่คือข้อมูลจากพนักงานในร้านนะครับเบื้องต้นตำรวจจะขอสอบปากคำหาข้อเท็จจริงและดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำผิดต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ